น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
เออ
กูรอจีอ่ะไม่ต้องห่วง
แล้วแม่งน่ากลัวตรงเรามาแอบเลยดิแค่ลุ้น
เหี้ยกูโอ้โหไอ้เหี้ยไม้เบสกู damage สี่ร้อยอ่ะไอ้เหี้ยแรงแรงกว่าปืนอีกไอ้เหี้ย สับมึงเข้ามามาเดี๋ยวกูจะหวดด้วยไม้เบสกูเนี่ย
เฮ้ยมันเข้ามายังวะ
ยังยัง
เฮ้ยมันเข้ามาได้แล้วมันเข้ามาได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ไงอยู่หน้าประตู
เออมันเข้ามาได้แล้วมันเข้ามาหาทางกันนี่ไง
เฮ้ย
เออเออ
ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย
โอ้ยมันมีพิษ
อุ้ยแรงแรงแรง ปิดประตูไอ้เหี้ยปิด
เออ
เอากูกูติดพิษตาย
เรา
เอฟกูว่าเราปิดหนีขึ้นข้างบนเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาเปิดอีกทีนึงกันเราเปิดอีกทีนึงกัน ไอ้สัตว์แม่งไม่ต้องปิดแล้วไปเร็ว
ไปเร็ว ออกบน
ไปเร็วเฮีย เออปืนนี่มันวิ่งช้าป่ะเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวไม่รู้เกี่ยวไม่รู้ไปเลย
ไปแล้วเฮียวิ่งเฮีย
เฮียกูใช้ฮุกนี่นะกลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ตัวตัวใครตัวมันแล้วกูจะโอ้โหหนีไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮีย มันก็อยู่
โอ้ยมันตามใครไม่รู้
อ๋อใช้ ยู วี ยู วี สู้ได้
ก็ ยู วี สู้ได้ไงแต่มันไม่ work
โอ้รอ
กูมีกูไม่มี ยู วี ว่ะไอ้เหี้ยไอ้ฮอยแม่งวิ่งดิเจ้าเลยไอ้เหี้ยโฟนโดนแล้ว
อยู่ทำเฮียอะไรอ่ะอ๋อเวลามันเกี่ยวมันกด spacebar หลบได้
อ๋อเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะนี้
ไปละไอ้เหี้ยอยู่ทำเฮียอะไรเพื่อนกูตายละ
ไอ้สัตว์
ใครก็ได้
เฮ้ยนี่ไง มาคุยกับไอ้หน้ากากเนี่ยนักบวชไร้หน้า
แล้วตอนกลางคืนมันจะเจอไอ้วาเลนไทน์นั่นวะ
เจอก็นี่ไงยังวิ่งอยู่เลย
เจอเจอ
ใคร
เออจิ๋ววาเลนเอ้ย
ใครก็ได้ใครก็ได้เอามาแบ่งฉันทีกระสุน
เอาเท่าไหร่อะ
เออเฮีย
มาหมดนั่นแหละ
กระสุนแหละ
มึงไม่ใช้กระสุนปืนอะไรกระสุนปืนสั้น
ปืนสั้นปืนสั้นอ่ะซื้อมาให้อยู่
เหี้ยเอ้ยวาเลนไทน์สัตว์ เอ้ยวาเลนไทน์อยู่หน้ากูเหี้ย
อย่างยิงสเก็ตจอแล้ว
ไหนวะมันอยู่ไหน
โดดโดดข้ามเข้า safe zone เลย
ไม่ลูกศรระเบิดว่ะ
โอ้โอ้โอ้มีเกาะมีเกาะเหี้ย
<laughs> นี่ไงเนี่ยตัวนี้
มี
เออเหี้ยไม่ได้ขยับเลยสัตว์โดนยิง
<laughs>
เฮียขอของหน่อย
เฮียวาเลนไทน์เฮียแม่งแม่งยิงซะเสียทรงเลยเฮ้ย
ยิงจนมันไม่น่ากลัวเลยครับ ไอ้หยางไอ้หยาง
รอบตัดรอบตัดรอบตัด
ไอ้หยางกด F ค้าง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 
มาช่วยแล้วไอ้น้อง
โอ้ยมึงกัดกูได้ไงครับเนี่ยผมงง มากเลยครับพี่ผมงงมากเลยครับพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเอารถมึงจมน้ำอ่ะ ว่าจังไรอ่ะไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
ตีได้ก็เฮียละ
เฮ้ยเฮ้ย
โชว์ไม่เกี่ยว
เฮ้ย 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 เอาขึ้นได้วะ เฮ้ย สุดยอดไปเลย อะไรอันนี้คือให้ยิงมันเหรอ
ให้ขโมยอ่ะล่าล่าล่าไอตัวชิงหนีอ่ะเราต้องล่ามันให้ได้อ่ะมันยากอยู่เหมือนกันนะ
ยิงยิงได้ไหม
ก็น่าจะยิงได้มั้ง มึงได้ยินเสียงมันปะ
นี่ไง
มึงยิงมันให้ได้เว้ย เออสวย
<laughs>
ปืนจบไปเฮีย เฮียชิบหายแล้วมีคนกำลังจรเข้ามา
เอา กดผิด
กำลังจะลองผู้ไฟอยู่
เอา กูใส่ชุดผิด
ไอ้เฮียแม่งจอยสำเร็จด้วย
เตรียมปืน
ชิบหายแล้วกูขอจากร
ไม่เราเราเราอยู่ใน safe zone เว้ยโอ้มันเปลี่ยนเวลาอีกแล้ว
ก็โดน ก็ตายห่า
เอ็ดโซนก็ไม่ช่วยที่อะไรหรอกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ safe zone ไม่ช่วยเหรอวะเนี่ยช่วยดิ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
กูยังโดนคา safe zone เลย
ไม่ช่วย จริงอ่ะ โอเค
หาหาที่
แม่งแม่งใส่ไฟ
นี่ต้องเอาภูไฟมาเนี่ยภูไฟอ่ะ
ซื้อตรงไหน
มันจะเป็นแบบเนี้ยไม่มึงฟาร์มมาได้บ้างปะล่ะภูไฟอ่ะ
เนี่ยทิ้งไปหมด
มันกดดูดูดูตรงไหนวะอ๋อ
พลุอ่ะ
flare ปะ
เออ flare อ่ะ
เออ flare flare มีเออเออวะ
มันคือ flare อ่ะของเราคือพลุ
มันแรงเหรอมันมันแรงใช่ปะ
ไม่มันกันมันกันเราได้เว้ยมันช่วยได้เพราะผีมันมันเหมือน
อ๋อโอเค
ยู วี อ่ะ flare อ่ะ
อ๋อเออเออแจ๋วแจ๋ว
มันแรงเหมือนยู วี เว้ยเฮ้ยมัน safe zone เว้ยมันทำอะไรเราไม่ได้
เปล่าไหม
แล้วกูแอบในบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ตามมีมีตัวมีตัวแตกตรงนึง
กูแอบในบ้านแล้วมึงเข้ามาในบ้านก่อนเถอะถ้ามึงยืนโล่งๆมึงอาจจะขิดก็ได้ เหี้ย
กูขึ้นชั้นสองเลยไอ้เหี้ยเด็ก Hello เด็กเอาเด็กไปเหยื่อล่อดิแล้วเราค่อยไปแทง
โยนมันออกไป
เออโยนไอ้เหี้ยเด็กออกไป
เออโยนออกไปเหี้ย
<laughs>
จริงกูเลยนะ
<laughs> มึงคิดยังไงว่าการอยู่ใน safe zone แต่ว่ามึงไม่สามารถถืออาวุธแต่มันรอเราได้วะ
เออดิมันถืออาวุธไม่ได้นะเว้ยเฮีย
เออดีเหี้ย เอาไงอะ
อยู่ในนี้แหละกูติ่มว่ะ
กูติ่มว่าพ่อมึงอะ
เฮียขอแอบ
โคตรแย่เลย
ฉัน ฉันขอแอบอยู่ข้างใน
มึงว่ามันอยู่ไหนวะยังไม่อยู่ใกล้เราเลยแป๊บนึงขอเปลี่ยนอาวุธก่อน
เออ
เฮ้ย มาแล้วมามาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วไอ้เหี้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านวิ่งไฟเข้าบ้าน เข้าบ้านรอยเฮียอะไรอะไอ้หยางไอ้หยางเข้าบ้านหยาง
ฉันขอแอบ ฉันขอแอบอยู่ตรงนี้
หยางเข้ามา
ฉันขอแอบอยู่ข้างเตียงตรงนี้
มึงจะกดปิดปิดทำเหี้ยอะไรมึงก็ตายห่าแล้วเหี้ย เอาวะสู้แม่งมากกลัวไหวทุกเว้ยยืนมองกันยังกระติ๋มไอ้เหี้ย
มาดิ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  มากูพร้อมกูพร้อมฆ่ามันไอ้ฟุ
ด้วย
มามาออกมาตรงกูออกมาตรงกู
เหล่าชายฉกรรจ์ไป โยน flare ก่อนโยน flare ก่อน
เออโยน flare ก่อนมาดิเฮีย่มาดิ
นี มาดิ
เฮียมาดิ
นี่มันอยู่นี่เนี่ยมัน
เฮ้ยมาแล้ว โอเคเรียบร้อยแตกหนึ่ง
โอเค มีคนไม่ทำตามแผนเนี่ย
<laughs>
ไม่ทำตามแผน
ไม่เอา ไม่เอาใน safe zone เลยวะ
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะมันไปไหนแล้ววะ
พา safe zone เลยกูไฟ
เฮ้ยมันหายไปแล้วเพื่อน
กูไฟแม่งมีประโยชน์แม่งแม่ง cooldown โคตรนานนะกูจะบอก
เพื่อนมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไปเอาลังมันดิวะว่าเราหลบได้เว้ยต้องลองอีกรอบนึงไอ้เหี้ย
ไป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  ว่ามันต้องมีรถนะเว้ยเพื่อนมันไกลเกิน
แล้วเราไม่สน
เออ spawn รถก่อน spawn รถก่อน spawn รถก่อน
เฮ้ยไปไอโฟนโฟนกูไปกับมึงมึงสปามมั้ง
เออเออไปไป
เอาคะแนนแยกแยกไปจะตายห่าแยกไปด้วยนะ
ต้องไปกัน แยกไปจะตายหายเฮียรวมเนี่ยแหละตายหาเร็วดี
ตายหาเร็วดี
ไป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 เจอกันไอ้ตรงนั้นรังมัน
อ๋อ
ก็อยู่ safe zone แม่งจากที่ไม่ safe zone กลายเป็นเสียเปรียบโซนนี่เฮีย
เฮ้ยแต่อยู่แต่อยู่บนรถมันเอาเราเหมือนมันเอาเราไม่ได้นะ
<laughs> ได้ได้ได้ไม่เออใช่ใช่มันมันจะเกาะก่อนถ้าถ้ามันเกาะปุ๊บ
งั้นมึงก็กระหน่ำยิงมันดิวะจังหวะนั้นนะคนข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่เออเออแต่กูไม่มีกระสุนนะไม่เป็นไรหรอก
แต่แต่มันเอาคนข้างหลังไปก่อน
มันมันไม่มันมันต้องเกาะมันมันต้องเกาะสักพักเว้ยมันถึงจะหลุดอ่ะเดี๋ยวกูลงไปตีมัน
ไม่ไม่มันกูกูต้องเบรกรถหรือไม่ก็ต้องชนอะไรสักอย่างมันถึงจะหลุดเว้ย
ไหวเว้ย
เออเออ ก็ปล่อยมันเกาะงั้นแหละเดี๋ยวกูลงไปตีมันโอ้
มันอาจจะตัดสายฟ้าคนที่แบบอยู่ข้างหลังเนี่ยแบบโผล่มาเฮ้ยเหี้ยละ
เฮ้ย
เออวะ
เหี้ยละกูว่าทางไปต่อได้ปะเนี่ยอ๋อได้อยู่
ยังยังมันมันยังอยู่ไกลมันยังอยู่ไกล
มาแล้วล้างแคนล้างแคนไอ้ติ๋ม
เออ
ไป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 
มันอยู่ใกล้
ชน
ไอโฟนแม่ง
มากมันอยู่ใกล้มาก
ไอโฟนแม่งขับรถเฮี้ยมากกูบอกแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่ใช่
เชฟโฟนแม่งซื้อใบขับขี่เฮี้ยไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวกูปา flare ให้เพื่อนเพื่อนมา
เดี๋ยวกูปาก่อน
เออสับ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 
เอ้ยมาแล้ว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 
สับ เออมันมาแล้วมาใกล้มากใกล้มาก
มาแล้ว มาแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้มันอยู่ในเราอยู่ในโซนมึงอย่ายืนนิ่งเว้ยต้องหลบ
ไหนมันอยู่ไหนวะตอนเนี้ยกูเห็นแล้ว
กูบอกมึงแล้วเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้
เอาดิทุบทุบดิเอ้ยเพื่อนโอ้โหเกือบเกือบ
มันเสียเปรียบ
ยิงลังมาก่อน
ยิงยิงยิง
เฮ้ยปลาแฟปลาแฟปลาแฟเออ
กูไปแล้ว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 เออ
ปลาทีละคนไอ้เหี้ย โอ้ทำอะไรกูไม่ได้ไอ้เซียว
เออนี่นี่ ไอ้เหี้ยมันหนีมันหนี เอ้า อ๋ออ๋อกูยังโอ้โหยังรอดอยู่
ยังอยู่ในแฟยังอยู่ในแฟยังชิวอยู่มันมาอีกแล้ว
ทุบทุบ ทุบ โอ้โหสัตว์
เอ้ยไม่
โอ้แม่งกระโดด
หิวหิวกดฮิวเตอร์กดฮิวเตอร์
โจโจใหญ่เลยวะ
เอ้ยทุบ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 นี่
ฮ่าฮ่า
มาดิเฮียไอ้สัตว์โอ้แม่งเยี่ยวใส่ไอ้สัตว์โคตรจังไรเลยเฮีย
ไม่ดีเฮีย
ไอ้เฮีย
ต่อไปใครปลาต่อไปใครปลา
กูปาแล้ว
กูเบื่อปลาไปแล้วอ่ะ ใครใครยังไม่ได้ปลา
ชิบหายแล้ว กูกูกูเหลืออยู่ เอ้ยเท้าทุบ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 
เฮ้ยว่า
อุ้ยโอ้โหมาดิ
ทุบ ทุบโอ้โหทุบไม่ได้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยแฝแฝแฝ
กูมีกูมีกูมี
หยางหยางตัวล่อหยางไปเร็ว เอาอี
เฮ้ยเข้าไปตีเข้าไปตีนี่ข้างในนี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้เร็ว
ไปไป ไปไปไป
เหี้ยแล้ว
เออมันมาก่อนมันมาแล้วปะโอ้โหแฟกกูหมดแล้วเพื่อน
แฟจะหมด หลบได้เนี่ยมันหลบได้เนี่ยมันหลบกด spacebar หลบได้
ตีมันตีตีตี ตีตีตี
อ๋อเข้าใจแล้วต้องมีคน
เอากูกดไม่ได้ไอ้ห้อยไอ้เหี้ย
จ่อ ยู วี ต้องมีคนจ่อ ยู วี
เออมันต้องมีคนเจาะอ๋อมันต้องเจาะอ๋อเออเออใช่มันต้องเจาะ
อ๋อต้องเจาะยูวีเหรอ
ยูวีก่อนแสดงมันหลบไม่ได้เว้ย
เออ
ไอโฟนปลา ยู วี ดิ
อ๋อมันต้องมีคนเจาะให้ใช่ปะ
กูจ่ออยู่ นี่ไง
เออมันต้องมีคนเจาะให้
เฮียเล่นเป็นทีมใช่
มันจะตายเว้ย
ต้องต้อง
ปลาปลา ยู วี
ปากูปาแล้ว
โอ้ผีตัวอื่นก็เสือกไอ้เหี้ย โอเครู้แล้วรู้ทิกแล้วแสดงว่ามันต้อง ยู วี สินะ เอาไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายหรอ
เฮ้ยมันยิงเยี่ยวอีกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยโอ้โหโดนผลักกูดาวอ่ะโฟน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเชีย
มึงตายปะน่ะ
เชียยูวี
ปายูยูวีก่อน
ปาไม่ได้แล้วหมดแล้ว
เอ้ยกูมี flare กูมี flare
กูเอายูวี
โฟนโฟนโฟนจับเดี๋ยวเดี๋ยวกูลุกขึ้นไปปายูวี
ไอ้ยกูมี flare เดี๋ยวกูปากูปา flare ให้กูปา flare ให้
เร็วเร็วเร็ว
ปาแล้วโอ้ยโดนผลักไอ้เหี้ยล้มอีกแล้วแต่กูปา
นี่นี่โดนมาโดนแล้วมาโดนแล้ว
flare แล้วโฟน
เออเออ
มันเยี่ยวใส่มึงอะปั๊มยาก่อน
ไม่ทันว่ะ
โอ้โหแม่งโดนจับ
ตีมันตีมันเออเออเออ
เอฟชุบชุบ
ตายตายมันตายมันตายโดนกูไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่ง เฮ้ยมันตายว่ะเชี่ยมันตายเหมือนกัน
เอาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมึงตายเหมือนกันดิ
เออก็กูตายไงไอ้เหี้ย
ปึ๊บปึ๊บ
สำคัญคือ flare กับไฟฉายเว้ยไอ้ฮุกแม่งไม่ค่อยจำเป็นหรอกกูจะบอก
เฮ้ยมาหลังกูแล้ว
ตายเออพอแล้วหมดแล้วหนึ่ง ไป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 
เหลือหกร้อยเมตรโอ้โหเหี้ยโคตรไกลเลยโฟน
เฮ้ยกูสู้กับมันอยู่
รถอะ เงินกูเราไปช่วย มันตายเหรอ
ไม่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 กูกูเอาอยู่
นั่นกูนั่นกูไปรังมันก่อนนะมึงเอาตลอดนะ
เอ อมึงไปลังมาก่อนเดี๋ยวกู
จะได้รีบตีมัน
เฮ้ยมาสตันมาสตัน
ช่วยเหี้ยโฟนก่อน
เอ๊ะแต่ยูวีกูหมดว่ะชิบหายแล้ว
กูปาแล้วคาบก่อนคาบได้
ยี่กูกดตัวคิวรัวๆไอ้อย่างรีบไปตีรังเร็วอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอเนี่ยไฟฉายอะ
โอ้ยเหี้ยโดนผลักคู่ไอ้สัตว์กูหลบได้เว้ยไม่เป็นไร
หนีมาก่อน
โคตรไกลเลยว่ะไอ้เหี้ย
โฟนโฟนโฟนขึ้นรถ
เชี่ยไม่ทันว่ะแม่งกระโดดข้ามหมด
โอ้โหมันฆ่ามึงเหรอ
ป่าป่า มันจะเอามึง ค่อยๆเปิดเปิดปิดปิดอะ
เออเปิดเปิดปิดปิด เออหลบได้เฮียมาดิสัตว์ มันเอาพวกกูอยู่เว้ย
เออกำลังไปอยู่มันไกลมากเลย
เออสวย โอ้
กูปา flare แล้วโฟนไม่ต้องกลัวเว้ยไอ้เฮียโดนพวกกู
ยื้อ ยื้อไว้เด้อเฮียแม่งแม่งไกล
มาดิเฮียรู้ทิ้งแล้วเว้ย
แม่งไกลมากอ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
มันหนีไปแล้วปะวะ ยังวะ
ยัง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 
จะเอาเราให้ได้เลยเว้ย จะเอาเราให้ได้เลยว่ะ
เฮ้ยผู้
เหมือนมันหนีไปแล้วว่ะ หนีไปยังวะ
น่าจะไปเอาผู้มึงสองคนละ
เออโฟนโฟนขึ้นรถ
เฮ้ย
เฮียอีกสองที
เฮ้ยบนหัวปะมาละ
มาแล้วมาแล้ว
ไกลมาก
โทษไอ้เหี้ยซวยจัด ไม่ต้องเล่นด้วยกันว่ะ คนเดียวแม่ง
หลบได้เว้ยเฮียมาดิ
ไปไหนแล้ว
มันต้องกดหลบด้วยเว้ยไม่ใช่ ยู วี อย่างเดียว
มาแล้วสัตว์
โอ้โหเฮียน้ำแตกใส่กู
เฮ้ยยูวีให้ที
กู ยู วี ละ
กูกูกูถึงไอ้นี่แล้วกูถึงเนี่ยมึงมึงมันอยู่กับมึงใช่ไหม
มันไปละ
กูตีรังให้ไอ้อย่างมันตีรังอยู่กับกู
มันกำลังไป
เออกูเห็นละ
ไปแล้วไปไกลมากเลยกูตามมันไม่ทันละเร็วชิบหาย
ระวังมันสวน
ไอ้โฟนรีบไป
มันเอาใครมันเอาอย่างก่อนมันเอาอย่างก่อนไอ้อย่างกูมาช่วยแล้วเพื่อนไอ้อย่างมึงปายูวีก่อนมีไหม
ไม่มีอ่ะ
กูปาให้อย่าง
มีโฟน
อ๋อ มันอยู่ไหนวะ
โฟนมา
กูเห็นละ
กำลังตาม
ตีก่อนเฮีย
เฮ้ยมันอ้อมมาเหรอวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อหลุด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 
โดนละไออย่างโดนละ
เฮ้ย
เอ้ยยูวีหมดปาหน่อย
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโดนเอ้าโดนได้ไงอ่ะอ๋อไม่โดน
อ๋อโดนได้ไงเอามาโดนสองต่อเลยเอ้า
เออจบ โอ้ยากว่ะสู้ยากอยู่ดีเว้ยถึงมี flare ยากยากมือแม่งต้องเร็วอยู่อ่ะ
เหี้ยเออยากเหี้ย เหี้ยยาก
เดือดจัดเลยว่ะชอบว่ะ
เฮ้ยแม่งหนุกเอ้ยโอ้โหไม่คนไหวเฮียละ
เฮ้ย มาอีกแล้ว
ครับของรอเลย
เอามีคนเข้ามาอีกแล้วเหรอไอ้เออ
ไอ้ยาวของ เออแม่งกำลังเข้ามาไอ้เฮียเอ้ยใครมีไอ้พลาสติกเยอะมั้งวะกูว่า
ไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋ออีกรอบมาอีกรอบมาละเอามาละเอาเตรียมตัวเลย
กูซื้อไว้เยอะอยู่ เตรียมตัวเลย เฮ้ยเฮ้ย
มากันเนี่ย
safe ใกล้ไป safe ใกล้ก่อนเข้า safe ก่อนเตรียมของ
อัน นี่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 
เร็ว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 โอ้โหลังแม่งที่เดิมเลยป่ะน่ะไอ้เหี้ย ต้อง spawn รถก่อนว่ะต้องแยกสองสองเหมือนเดิมเว้ย
สามร้อยนี่
แล้วมันสปารถตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบนให้โฟน spawn เว้ย
อันนึงมัน
เออ
ให้โฟนมันไอ้นี่
รถ
เออโฟนไปกับกู
เฮ้ยมาแล้ว
เออมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รีบไปรีบไปขึ้นรถเร็ว
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
รีบมารีบมารีบมา
เสียงมันใกล้มาก
ไอ้หยางด่วนเลยหยาง
ไปอย่างเอ้ยโฟนไป let's go เพื่อน
มึงล่อไปกันก่อนดิ
เออได้ไปไปให้
หยางหยางมันมาแล้วมันจะเอาเราก่อนเพื่อน
มาแล้วเอฟเฮ้ย
โอ้นี่โอ้โหมันกอดรถเราเอ้ย
เฮ้ยมันเอาเรามันเอาเรา
ไม่เอามันเออไม่เอาเรามันกอดตามมาอยู่
นี่นี่นี่หลังหลังกูอยู่นี่
มันตามอยู่
ไอ้โฟนขับดีๆนะมึงห้ามชนแม้แต่เด็ดนิดเดียว
come on
เออตั้ง
มันตามเราไม่ทันมันตามเราไม่ทันอุ้ยอย่าเยอะ
ขึ้นยัง
Fast and Furious มันตามมาอยู่ไอ้โฟนรีบไป มึงมึงอย่าขับพลาดนะมึงมึงตั้งใจขับไอ้โฟน
เออ เฮียขอเมมก่อนไอ้เฮีย
มึงเมมนะมึงเมมนะไอ้โฟน
ฝั่งนู้นแม่งกำลังเดือด
โฟนมึงเมมนะขับดีๆกูดูกูดูหลังให้อยู่กูดูหลังให้อยู่มันตามอยู่
ตั้งใจอยู่
ไอ้อย่างดูหลังไว้อย่าง
โอ้ยมันตามรถไม่ทันเว้ยมันตามรถไม่ทัน
เฮ้ยเฮียเฮียเอ้ยสัตว์
ขับดีๆเมมดีๆแล้วเราไปสู้กันนั้น
กูว่าคันกูนี่แหละจะโดนนี่อ่ะรถแม่งดิฟไปอ่ะ
เออ ไปไปครับไอโฟนทำดีมากโฟน
อย่างดูไว้อะดูหลังให้กูไว้เพื่อน
มึงขับดีมากไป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 
เฮ้ยเรามาผิดทางปะวะ
เออใช่อะดิ เออโอ้ไอโฟนมันหนักมากเราแล้ว
ไอ้นี่มัน
เปลี่ยนเป็นไฟยูวีอ่ะ
ไอโฟน ลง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 มาซัดลงมาซัด
เฮ้ยมาแล้ว
เออลงมาซัดตัวเดิมเปล่าวะ
ใช่เหรอ
เราเราเออเหมือนตัวเดิมเลย
เฮ้ยมันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้าเว้ย
โอ้ย ไออย่างเรามาผิดทางว่ะกูอ่ะ
มึงมึงรอปลานะเดี๋ยวกูรอไปอันนึง
เออกูรอ
แม่ขับตามทางไปได้อยู่
กูรอกูรอกันอยู่นะพวกมึงรีบไปกันนะ
รอพ่อกูมาหาพวกมึงละ
เอาไอพ่อมึง เฮ้ยเอากูโดนกูโดน
ไอ้เหี้ยอืออือ
เออสวยสวย สวย
มันเจ็บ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 
สวยสวย
บิช
ขับปะขับขับขับหนีขับหนีขับหนีไปไปไปโฟน
ขับหนีไปขับหนีไป
โฟนโฟนโฟนไป
ขับหนีขับหนี
ไอโฟนไอโฟนขึ้น
เร็ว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 
ไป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 
อัดในตัดพุ่งไปเลยเปิดเนี่ยตามมาพุ่งไปเล
เหินลูกกู
ย
เหินลูกก
ยี่โอเคูเข้าสนามเดิมไอ้ควย
ไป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 เอ้ยมันก่อนรถมึง
เฮ้ยมันก่อนหน้าไอ้เหี้ย
ยิงเออสวยสวยสวยเออยิงมัน
ไอ้เหี้ยมันก่อนหน้ารถกู ก่อนหน้ารถกู
เออเดี๋ยวกูเอาปืนมา
ไอ้เหี้ยก่อนหน้ารถกูอ่ะพ่อไอ้ไอ้อย่างมีไฟยูวีจีแม่งดิเออลงละ
ไอ้กูมีกูมีปืนเดี๋ยวกูยิงให้มากดยิงยังไงอ่ะอ๋อได้ละ
นี่ลงกูจี
ยิงยิงยิง
ตายตายไหม
ไอ้โฟนขับไปต่อโฟนโฟนขับไปโฟนขับไปโ
กูแพ้คนเดียวพอ
หลังมันอยู่
ฟนขับไปโฟนขับไป
หลังมันอยู่นี่
หลังมันอยู่นี่ไอ้สัตว์
อ๋อ โทษโทษโทษถึงแล้วเหรอ
มามันมามันมา
อยู่ในไฟ
กูจีให้แล้ว หนีเว้ยเฮีย
เอ๊ะเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฮียแม่งผลักกูสัตว์
มึงล่อไปมึงตีไปนะกูตีกูตีไอ้นี่อยู่
เชี่ยล้ม
หลบได้เว้ยกาก
อ๋อต้องตอนจังหวะที่มันกำลังจะพุ่งใส่เราอ่ะคือเราต้องจิ๋ว ยู วี ทันทีเลยเว้ย
เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้มี ยู วี เล่นมาตรงนี้
กูรู้กูลุยกับมันอยู่เนี่ย เออ
โดดข้ามมาโดดข้ามมาอีกฝั่ง
เนี่ยอย่าง
ไหนวะชิบหายแล้วไม่มี
อย่างดาว
กูปาแล้ว
เฮ้ยมีโอ้โหไม่ทันเพื่อนเฮ้ยได้ได้ได้อยู่ โอ้โหโดนระเบิดใครมันระเบิดอ่ะ
โห
มันมัน
กูชุบให้ โอ้โหสัตว์
ได้ได้ได้
ไม่ให้ชุบ
ไอโฟนไอโฟนตีไปเดี๋ยวกูไปเล่นกับไอไอโฟน
อืมกูโดนว่ะไอ้เหี้ย
กูกูชุบ โอ้โหชุบไม่ทัน
โอ้ยเดือดจัดเนี่ย
มาดิวะไอ้กาก โฟนตีไปโฟนสวย
โอ้ลุงนี้กูตีต่อดีกว่าว่ะสัตว์เอ้ยไม่น่าว่ะไม่น่า
หลบได้เว้ยกากเชี่ย
เชียร์ดาวเลย มาแล้วมาแล้วพ่อพ่อเล่นก่อน
หลบทันโอ้ย
เฮ้ยไม่ทันละกูชุบไม่ทันละ ไปเลยไปเลยไม่ทันหรอ
ทันไอ้เหี้ยทันดีวะถ้าอยู่กับกูอ่ะ
ฮิวฮิวฮิวไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมันบอกให้รออ่ะโอเคกูรอมึงไปตีอีกหลังดิสองคนมึงอ่ะ
ไปเอารถมา รถยางยางขึ้นมา มึงเป็นคนยิงปืนนะกูขับเอง
ไอไอโฟนมันมาละโฟนมันจะมาขึ้นรถโฟน คนละคันเลยแยกกันต้องแยกกัน
ไอ้มันด่าเราไป hacking ว่ะไอ้เหี้ยแฮกบอล
แฮกกิ้งก็มึงไงไอ้เหี้ย
โอ้ยรถ
กูหลบได้ก็บุญโขแล้วกูบอกเลย
โอ้ยรถกูมันมันมันเอากลับคืนไม่ได้
อะไรนะ
มันพิมพ์ในไหนวะแฮกกิ้ง
รถกูมันไอ้นี่ไม่ได้
มันอะไรไม่ได้
มันมันคว่ำอ่ะ
มันไปหาพวกมึงแล้ววะ
ไม่มันอยู่กับกู
เอาเหรอ
เออ
กำลังไป
โอเคมันหนีละ
เอ้ยน้ำนี่หว่าอย่างชิบหาย
ขึ้นมาโฟน
ลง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 
เฉย
กูกดโทษโทษโทษ
ไม่มันเกาะหน้ารถกูนี่หว่า
ลงก่อนอย่างอย่างอย่างลงก่อนกูจะกดรีรีโพซิชั่น
มันบั๊กป่ะ
ไอ้หยางไอ้หยาง
ไอโฟนมึงขึ้นรถมาดิ มึงขึ้นรถมา มึงขึ้นรถมา
ไปไป
หายละ ไอ้หยางลงได้ไหมหยางลงก่อน
ดูหลังให้กูด้วย
หยางไม่ไม่ฟังกูแล้ว
ผมมั่วเลยมั่ว
เอีย ไฟไม่ติดไฟไม่ติด โอ้ย
อย่างรอขึ้นบน
มองหีแตกเลยไม่เห็นเลยเพื่อน โอเคเห็นละกลับมาแล้วแอมแบล็กโห
อย่างอย่างขึ้นมาอย่างมา อย่างอย่างข้างหลังข้างหลัง
มันไปยังวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
น่าจะใกล้แล้ว
อย่างทางวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
ผมมันไปเอาพวกนั้นอยู่นี่หว่า
ข้างหลังข้างหลังอย่างวิ่งมาข้างหลังอย่าง
เอามันเอาเอามันอยู่ตรงเราเหรอไอโฟน
หายละ
ไหนวะ
ไม่เห็นเลยมันอยู่ไหนวะ
โอ
ถ้าอยู่
อุ้ยเลยว่ะไอ้โฟน
เฮ้ยลงน้ำ
อุ้ย
เย็ดแม่จมน้ำไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้แดก เอา
อ๋อ
มันยกเลิกว่ะเอามันยอมไอ้เหี้ย
เออ มันมาตีมนะ
เชี่ยมันยอมเรา เชี่ยชนะแล้ว
เฮ้ยกด
<laughs> เฮ้ยเหี้ยหลบหลบจนแม่งยอมอ่ะเหี้ย
ชนะเลย
แม่งด่าไปแฮกด้วยไอ้เหี้ย
เออมันด่าเราด้วย